สนับสนุนโดย โดราคู Aorus MSI และ Acer
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มี SSD จากทางแบรนด์ Silicon Power จะมาแนะนำกันหนึ่งรุ่นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะแบรนด์ Silicon Power เนี่ยเขาก็มีมานานนานแล้ว แต่ว่าในเมืองไทยนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกันสักเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะที่เมย์เลือกหยิบตัวนี้มาเนี่ยนะก็เป็นเพราะว่ามันเป็น SSD ที่มีค่า sequential read เนี่ยค่อนข้างสูงเลยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอีกมากมายนะคะ ที่จะทำให้ตัว SSD ของเราเนี่ยมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะกับตัวนี้ Silicon Power ACE A56 SSD ค่ะ นี่ ก็ตัวแพ็กเกจของเขานะคะ ก็มาแบบง่ายๆสบายตา แล้วก็ทำให้เราเห็นตัว SSD แบบชัดๆ ตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้รายละเอียดที่มันอยู่ตรงแพ็กเกจเนี่ยนะมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาไล่กันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะนี่ตัวเลขใหญ่บึ้ม 15 เท่านะคะ คือเขาการันตีมาค่ะว่าตัวนี้เนี่ยนะมันสามารถทำงานได้เร็วกว่าตัวฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนถึง 15 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเคลมด้วยตัวฮาร์ดดิสก์ที่รอบหมุนเนี่ย 5,400 รอบต่อนาทีนะคะ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยฮาร์ดดิสก์ที่มันมีรอบหมุนประมาณนี้เนี่ยนะก็คือจะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่เราใช้ในโน้ตบุ๊กเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะถ้าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยโน้ตบุ๊กเรามันอาจจะเริ่มช้าไปแล้วนะ อยากจะได้ตัว storage ที่มันเร็วขึ้น คุณเอาตัวนี้ไปใส่แทนนะคะ มันก็จะได้ทั้งความเร็วที่มันเพิ่มขึ้นแบบนี้ด้วยนี่ แต่ถามว่าเฮ้ยถ้าซื้อตัวนี้ไปจำเป็นจะต้องไปติดตั้งในโน้ตบุ๊กอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะ เอาไปติดตั้งใน PC ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็เคลมมาเลยนะคะว่าค่า sequential read write ของมันเนี่ยนะจะอยู่ที่ประมาณนี้เลย 560 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยค่าจริง ๆ ของมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มีผลทดสอบให้ดูค่ะ แล้วก็รุ่นที่เอามาให้ดูกันในวันนี้นะคะ ความจุของมันจะอยู่ที่ 256 กิกะไบต์ค่ะ นี่ ถัดมานะคะ เป็นสติกเกอร์ตัวใหญ่บึ้มๆ ตรงนี้เลยค่ะ จากทาง Doraku นะคะ ก็คือตัว Silicon Power ตัวนี้เนี่ยนำเข้าโดยทาง Doraku นะคะ แล้วเขาก็รับประกันให้เลย 3 ปีค่ะ ซึ่งตัวนี้ในระยะเวลา 3 ปีเนี่ยนะ เสียเมื่อไหร่เปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีค่ะ นี่ก็เรียกได้ว่าใช้งานกันแบบแรงๆ แล้วก็ยังอุ่นใจด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ อันนี้เขาก็จะเขียนบอกไว้นะคะว่า SSD ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็น SSD แบบ 3D NAND ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นของเขานะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสเปคนะคะ หรือว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆของตัว SSD ตัวนี้นั่นแหละ อ่ะ ก็จะมีมาให้หลายภาษานิดนึงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว SSD กันเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือหน้าตาของเจ้า SSD รุ่นนี้นะคะ ก็วัสดุที่เขาใช้ค่ะ จะเป็นตัวโลหะ SECC นะคะ แล้วก็จะได้สีดำมาแบบนี้ นี่ คือผิวสัมผัสของเขานะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะทุกด้านเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดก็คือจะมีความสากนิดๆนะคะ ข้อดีของมันค่ะก็คือว่ามันจะเป็นรอยยากนะ พวกนี้เวลาขูดไปเห็นไหมมันก็จะไม่เป็นรอย แบบนี้นะคะ ซึ่งด้านหน้าของเขาค่ะ จะมีการแปะทับลงมาด้วยสติกเกอร์ตัวนี้อีกทีนะคะ ก็จะมีทั้งชื่อยี่ห้อนะคะ ชื่อรุ่น ความจุ รวมไปถึงมาตรฐานต่างๆ ที่เขาได้รับการ certify ด้วยนี่ ก็ดูรวมๆแล้วนะคะ จะเป็น SSD ที่มาในโทนสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่ขอบด้านข้างของเขานะคะ จะมีการเจาะรูไว้แบบนี้ด้วย นี่ก็สำหรับติดตั้งลงไปที่ตัวเคสนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีรูมาให้อีก 4 รูแบบนี้ค่ะ ขนาดนะคะก็จะเป็น SSD นะคะ 2.5 นิ้วก็คือเป็นขนาดมาตรฐานเนี่ยแหละ แต่ว่าเรื่องของความหนานะคะ อยู่ที่ประมาณ 7 มิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะซื้อไปนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยจะเอาไปใส่โน้ตบุ๊กได้ไหม หรือว่าพื้นที่เรามีจำกัดมันจะสามารถใส่ได้หรือเปล่านะ ก็ต้องบอกว่าใส่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเขามาในไซส์มาตรฐานอยู่แล้วค่ะอ่ะส่วนพอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มานะคะ ก็จะมีมาให้ 2 พอร์ต ก็คือจะเป็นพอร์ต SATA แล้วก็ตัว SATA Power ค่ะ นี่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีเจ๋งๆ ของเจ้า SSD รุ่นนี้กันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มันมาพร้อมกับเทคโนโลยี SLC Cache ค่ะ ก็คือเป็นการรวมเอาข้อดีนะคะของตัว SLC Cache เนี่ยมาใส่ไว้ในตัว TLC SSD รุ่นนี้เนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยทำให้เจ้า SSD รุ่นนี้เนี่ยนะสามารถที่จะอ่านเขียนข้อมูลได้เร็วขึ้น แล้วก็ยังมีอายุการใช้งานที่นานกว่าด้วยนะคะ แต่ทีนี้ค่ะด้วยความที่ SSD รุ่นนี้นะคะ มันก็จะมีทั้งตัว SLC Cache แล้วก็ TLC Block อยู่ด้วยกันนะคะ มันก็เลยต้องมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ก็คือตัว Internal Auto Copy นั่นเองนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ค่ะ มันก็จะช่วยให้ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยนะ มันสามารถทำงานร่วมกันได้แบบอัตโนมัติค่ะ ก็จะเป็นการลดการใช้ทรัพยากรของตัว controller แล้วก็ของ RAM ลงนะคะ ก็จะทำให้เครื่องของเราเนี่ยนะ แล้วก็ SSD รุ่นนี้เนี่ยมันสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือตัว Bad Block Management เนี่ยแหละค่ะ อธิบายง่าย ๆ นะ อย่างเช่นเราบอกว่าเรามีกล่องอยู่ใบหนึ่งนะคะ พอเรามีของอะไรมาเนี่ยนะเราก็จับโยนจับโยนจับใส่ลงไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ มันก็จะเต็มกล่องแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเกิดการสูญเสียพื้นที่นะคะ มันจะมีพื้นที่ว่างๆเนี่ยเหลืออยู่เต็มเลยค่ะ ตัว Bad Block Management ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจะเข้ามาช่วยให้เกิดการจัดเรียงข้อมูลอย่างเป็นระเบียบนะ เป็นการช่วยลดช่องว่างๆลงนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยนะสามารถใช้พื้นที่ของ SSD ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตามที่เขาให้มานะคะ การเรียกข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นด้วยนะคะ เพราะมันเป็นระเบียบแล้วไงนะคะ ผลสุดท้ายเลยมันก็จะทำให้ SSD ตัวนี้ทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็มีความถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีนะคะ ที่เขามีใส่มาให้ SSD รุ่นนี้เนี่ยแหละค่ะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบเจ้า SSD รุ่นนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันค่ะ ด้วยโปรแกรม Performance Test นะคะ ตัว CPU ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น Intel Core i7 7700T ส่วนตัว RAM ค่ะ ก็ติดตั้งไปทั้งหมดเนี่ย 16 กิกนะคะ แล้วก็จะมีฮาร์ดดิสก์ด้วยนะ คืออันนี้เนี่ยไม่ติดตั้งไปหลายลูกนะคะ แต่ว่าตัวที่เราจะใช้ในการทดสอบกันในวันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ Drive G ของเรานะคะ Solid State Drive ตัวนี้นั่นเอง ความจุของมันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ 256 กิกะไบต์นะ แต่ว่านี้มันจะโชว์แค่ 238 ค่ะ แล้วก็ interface ก็จะเป็นแบบ SATA นะคะ ส่วนรอบหมุนด้วยความที่มันเป็นตัว SSD เนาะ มันก็จะไม่โชว์นั่นเองค่ะ นี่ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา run กันนะคะ ก็เลือก drive ตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค แล้วก็ run ไปเลยค่ะ คือจริงๆแล้วนะคะสำหรับตัวโปรแกรม Performance Test เนี่ยนะ มันก็จะได้ทั้งผลคะแนน แล้วก็จะมี ranking ให้ได้ดูด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเอาไว้ให้เป็นแนวทางนะคะ <laughs> ไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยตัวไหนมันแรงกว่าตัวไหนนะ ก็คุณก็เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูเองค่ะ นี่คะแนนออกมาแล้วนะคะ อยู่ที่ 4,620 คะแนนค่ะ แล้วก็ ranking ของมันตามนี้เลยนี่ ตัว SSD ของเราก็คือจะเป็นตัวสีส้มๆเนี่ยนะ ก็ลองดูกันค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งโปรแกรมบ้างค่ะ กับตัว Crystal Disk Mark นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะวัดค่า sequential read write และนี่ ก็ drive ที่ใช้ในการทดสอบนะคะ ก็คือยังเป็น drive G เหมือนเดิมนี่นะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมารันกันเลยค่ะ ผลคะแนนนะคะ ตัวค่า sequential read เนี่ยจะอยู่ที่ 561.8 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะคะ ส่วนค่า sequential write เนี่ยจะอยู่ที่ 518.8 เมกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ ก็ถือว่าเป็น SSD อีกหนึ่งลูกนะคะ ที่ค่า sequential read write เนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยค่ะ อย่างตัวค่า sequential read เนี่ยนะสูงกว่าที่เคลมเอาไว้บนหน้ากล่องด้วย เรียบร้อยค่ะสำหรับการรีวิวของเราในวันนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาสรุปกันเลยค่ะ อย่างแรกนะเอาเรื่องของ performance ของมันไปก่อนค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะเมย์ทดสอบให้ได้ดูกันเนี่ย2โปรแกรมเลยนะ ก็คือตัว performance test แล้วก็ตัว Crystal Disk Mark ค่ะสำหรับตัว performance test เนี่ยนะคะ มันก็จะมีเป็นตัว ranking ให้ได้ดูด้วยนะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ด้วยความที่เขามีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยใส่มาให้เนี่ยเพียบเลยนะคะ มันเลยทำให้เจ้า SSD รุ่นนี้เนี่ยผลคะแนนมันจะสูงกว่าตัว SSD ที่มันจะอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ทีนี้เรื่องของค่า sequential read กับ sequential write ต้องบอกว่าผลออกมาใกล้เคียงกับที่เคลมไว้หน้ากล่องมากนะคะ คือตัว sequential read เนี่ยสูงกว่าหน้ากล่องนะ ตัว sequential write เนี่ยต่ำกว่าหน้ากล่องนิดเดียวนะคะ แต่สิ่งที่มันน่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าปกติแล้วค่ะ เวลาที่เรามีการรีวิวตัว SSD เนี่ยนะ ผลคะแนนที่มันออกมาเนี่ย ความต่างระหว่างตัวค่า sequential read กับ sequential write เนี่ย มันจะค่อนข้างสูงพอสมควรเลย read อาจจะฟาดไปเลยนะ 500 กว่า แต่ว่า write เนี่ยอาจจะประมาณสักร้อยนิดๆ แต่ตัวนี้เนี่ยแตะ 500 ทั้งคู่นะคะ นั่นมันหมายถึงว่ามันเป็น SSD ที่สามารถทำงานได้ดีนะคะ ได้เต็มประสิทธิภาพทั้งในแง่ของการอ่านแล้วก็การเขียนเลยละค่ะ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของราคานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณจะได้การรับประกัน 3 ปีด้วย แล้วก็ถ้าเสียปุ๊บเนี่ยนะเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะใช้กันไปนะคะ แบบอุ่นใจยาวๆเลยละค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ราคาอัปเดตโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปติดตามได้ที่เพจโดราคูนะคะ หรือว่าที่จะเว็บไซต์ของเขาก็ได้ค่ะ คือตัวนี้นะคะเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรเนี่ยออกมาให้เราแบบว่า บ่อยนิดนึงนะคะ ก็เข้าไปอัปเดตกันได้ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ นี่ ก็วันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณทาง Silicon Power ค่ะ ที่ส่ง SSD รุ่นนี้มาให้เรารีวิวกันนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยค่ะ เทปหน้าเมย์จะมีอะไรดีๆ มาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ